อ่าบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี มานะครับผมก็คลิปนี้ก็พี่บ่าวสิพามาเบิงข้าวนาปีนะครับผมนาปี ข้าวนาปีครับผม อ่าว่าไปได้แล้วนะครับงอกได้ยังนะครับผมหลังจากที่วาน ไปก็เกือบสิบมือแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะฝนตกใส่กับบนเรือ เอฟ ซี นะบ่งอกนะครับผม อ่าเริ่มโผล่ขึ้นมาเลย เอฟ ซี นะ อ่า นี่เห็นไหมนะครับผม โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผม เอฟ ซี หญ้าหญ้าก็เต็มนะครับผมบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเขามันสี สูงเร็วกว่าพวกหญ้านะครับผมน้ำเขามาเขาก็ขังน้ำคาหญ้าเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ทางนี้ทางนั้นก็ แล้วแต่ดวง <laughs> นะครับผม ถ้าน้ำมากๆก็คือหญ้าก็ต้อง สูงแข่งกับเขาแล้วครับวันนี้ครับผม นี่ งอกเลยนะครับผม เอฟ ซี นี่ ถือว่าเจ๋วนะครับผมเริ่มต้นดีนะครับผม เอฟ ซี นะแต่ไม่รู้ตอนท้ายเป็นยังไงนะครับผมก็ ขอเบิ่งตอนต่อไปนะครับ เอฟ ซี นะ อ่านี่ครับ สองให้นี่เป็นข้าวเหนียวครับผมเอาไว้รับประทานนะ เอฟ ซี นะ นอกนั้นก็เป็นข้าวเจ้าหมดนะครับผมกขสิบห้าหมดนะครับ เอฟ ซี กขสิบห้านะครับผม เอาไปขายเอาไปขายใส่ใส่ใส่นี่นะครับผม เอฟ ซี นะ ชาวนายังว่านะครับผม อ่า เห็ดนา ขายใส่นี่นะครับ เอฟ ซี เออแล้วก็มาเช็คเบิ้ง ราคาข้าวนะครับผม เช็คดูราคาข้าวเปลือกนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผม ซึ่งราคาข้าวข้าวเจ้าแห้งนะครับผมก็ราคาสูงลิ่วเลยนะครับผม เอฟ ซี ตอนนี้ก็ อ่าหมื่นละอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับ ส่วน อ่าข้าวกขหกก็ อ่าหมื่นละร้อยหกสิบสี่บาทนะพี่นะ อ่าอาจจะได้เป็นกิโลก็เอาสิบสองหารลงไปนะครับผม ไผ่ที่มีข้าวเจ้าแล้ว ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลินะครับผมที่โบขายสด เพิ่นตากไว้ เก็บไว้ขายตอนนี้ก็น่าสิ เจียวนะครับผม เอฟ ซี นะ อ่าเป็นราคานะครับผม ถามว่าเป็นหยัง อ่าคนสมัครจังบ่เก็บเข้าไว้นะครับจังบ่ตากแห้งเก็บใส่กระสอบไว้นะครับผมมันก็มีหลายสาเหตุ เอฟ ซี นะ อืมนะครับผมมันก็เก็บเข้าเป็นแนวง่ายๆนะครับเพื่อสิตากเพื่อสิ อ่าใส่กระสอบเพื่อสิยกขึ้นเล้านะ เอฟ ซี นะดีบ่ดี พวกหนูพวกหยังมากินข้าวเสียหายหลายนะ เอฟ ซี นะ และอีกอย่างนะครับผม อ่าช่วงที่ อ่ ข้าวเจ้าเฮาสุกนะครับผมก็เป็นช่วงที่ทางธกสเพิ่นก็สิทวงหนี้นะครับผม นี่นี่ก็สิมานะครับคือว่านะครับชาวชาวนาต้องเป็นหนี้นะครับผมชาวนาต้องเป็นหนี้ ถ้าชาวนาไม่มีหนี้ไม่ใช่ชาวนานะ เอฟ ซี นะ เห็นดูเขา งอก ยางแก้วนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับ เอฟ ซี นาผมเป็นดินทรายนะครับผมดินทรายนะครับผม เอฟ ซี นะ ก็สิงอกง่ายหน่อยๆนะครับผม เป็นดินร่วนปนทราย เนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้เข่าสูงนิดหน่อยนะครับประมาณสักสิบยี่สิบเซนก็ ถ้า น้ำจากห้วยเทิงเต็มก็สิเอาน้ำเข้ามา คุ้มหญ้าเลยนะคุ้มหญ้าให้จงไว้ที่ปลายเขานะบัดนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่าเขายังยังน้อยนะครับเอาน้ำเขายังยังไม่ได้นะครับต้องมันสูงๆก่อนนะครับผม ข้าวงอกงอกสวยงามไหมที่งอกงอก งอกแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สวยงามนะผมดู กระจอกระจอนี่นะ นอกเขากระจอกระจอเลยนะครับพี่นะดู นี่ดูเดี๋ยวพาดูตรงที่จะจะหน่อย นะครับผม กามาเช็คเบิ่งราคาข้าวนำนะครับผม เอาละข้าวสองสายพันธุ์นี่แหละข้าวเจ้ากับ ข้าวกกหกนี่แหละนะครับผม อ่านะครับเนี่ยว่าแหละ มันก็เป็นราคาทุกปีช่วงนี้นะครับผม พอเขาก็ฮู้ว่า คือสิบ่มีไผตากขายตากจงไว้ดอกนะครับผมเพราะว่า มีสุดหน่อยครับสุดหน่อยที่ว่า ตากแล้วเพิ่นสิเก็บใส่กระสอบไว้นะครับ ซุ่มที่เขาบ่เดือดร้อนเงินนะครับผมเขาบ่ได้มีหนี้มีสิน เขาก็สบายนะครับ นี่ดูเลยอ่ะ อ๋องอก งอกเต็มพี่นะ อืมเจ๋วนะครับผม หน้าข้าวปีนี้นะครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับผม เอฟ ซี นะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม บ่าวไทโส้กับมนุษย์ขี้เมนคนหนึ่งนะครับผมมีผิดมีพลาด มีดีมีเลวมีร้ายนะครับผมธรรมดานะครับผมคน สิ่งใดที่เบิ่งแล้วบ่เหมาะสมบุคคลก็ติชมมาได้นะครับผมก็สิปรับปรุงแก้ไขนะครับอ่ะรอครับรอสวัสดีครับ